มือสองข้างจับที่พวงมาลัยนะ หมุนลองหมุนพวงมาลัยไปทางขวาเยอะๆเลยหมุนแรงๆเลยปุ๊บ มีอะไรปิดไปอ่ะไม่ได้หมุนได้แค่นั้นนะโอเค
ค่ะ
แสดงว่าทางขวาเนี่ย พวงมาลัยไม่ได้ล็อกทางขวาโอเคหมุนไปทางซ้ายแรง
ไม่ได้
ๆลองดูลองดูลองดูไหม อ่าก๊อกแล้วเห็นไหมได้ยินไหม
อา ได้ยินค่ะ
ดังก๊อกเลย นี่คือ เราล็อกพวงมาลัยนะครับถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์ก็เรียกล็อกคอการล็อกพวงมาลัยเป็นการ ป้องกันการขโมยได้ ระดับหนึ่ง
ค่ะ
นะครับดีกว่าไม่ได้ล็อกอะไรเลยเพราะว่าถ้ารถของเราจอดอยู่นอกบ้านไง แล้วเราไม่มีอุปกรณ์อะไรเลยใช่ไหม อ่าอุปกรณ์เบื้องต้นรถรุ่นใหม่ก็จะมีกุญแจรีโมทใช่ไหมกุญแจสัญญาณการขโมยใช่ไหม
ค่ะ
แล้วรถบางรุ่นก็ไปติดอุปกรณ์เพิ่มเนี่ยอย่างของรถของ หนูคันนี้เห็นไหม
ค่ะ
นะ เห็นไหมมีตัวอุปกรณ์ล็อกเพิ่มสีฟ้าๆนะเนี่ยรถคันนี้คุณพ่อไป
ค่ะ
ทำ อุปกรณ์ขึ้นมาเป็นพิเศษสำหรับล็อกตรงนั้นนะก็จะมีทั้งล็อกเบรกล็อกคลัตช์นะตรงนั้นนะแล้วแต่นะครับอ่าแต่อันนี้คุณแนะนำเรื่องการล็อกพวงมาลัย
ค่ะ
โอเคนะครับตอนนี้ขยับพวงมาลัยได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้เอาแต่ถ้าเราจะปลดล็อกพวงมาลัยอ่ะกุญแจนะครับ เสียบเข้าไปนะครับอ่ะเสียบเข้าไปเลยตอนที่เสียบเข้าไปนะครับจะอยู่ในตำแหน่งล็อก ใช่ปะ
ค่ะ
ลองบิดกุญแจได้ไหม บิดกุญแจสตาร์ทได้ไหมไม่ได้โอเควิธีการปลดล็อกพวงมาลัยนะครับน้องเจนนะมือซ้ายตอนนี้เรารู้ว่าพวงมาลัยเราเราล็อกมาทางด้านซ้ายใช่ปะ
ไม่ได้
วิธีการปลดล็อกพวงมาลัยมือซ้าย ดึงพวงมาลัยลงมาแล้วก็มือขวาบิดกุญแจไปด้วย
อา
หลุดแล้วเห็นไหมหลุดแล้ว ตำแหน่งแรกก็คือล็อกตำแหน่งที่สองคือ เอ ซี ซี อ่ะน้องเจนลองดูซิว่าตำแหน่งตรงนี้ดูดูกุญแจเป็น เอ ซี ซี หรือเป็น on
ตอนนี้เหรอคะ
อ่าเห็นไหม ลองลองอ่าลองเปิดประตูก่อนลองเปิดประตูได้จะได้เห็นอ่า ส่องไป
เอซี ซี ค่ะคุณครู
เป็นเอ ซี ซี ใช่ไหม เอ ซี ซี อุปกรณ์ภายในรถยนต์ก็จะติดมานะครับเพิ่มมาอีกบางส่วนนะครับแล้วแต่การออกแบบนะโอเคลองผลักไปอีกตำแหน่งหนึ่งคือ on อ่าไม่ไม่ใช่อันนั้นแสดงว่าผิดแล้วไม่เป็นไรแสดงว่าตำแหน่งเมื่อกี้เนี่ยคือตำแหน่ง on ไปแล้ว จากล็อกนะ ผลักไปคลิปหนึ่งนะจะต้องเป็นตำแหน่ง เอ ซี ซี แต่แต่มือของหนูเนี่ยอาจจะแรงไปนิดนึงก็เลยเอ
อ๋อ
ซี ซี ไปเป็น on เลย
<chuckles>
แต่ไม่เป็นไร นะครับไม่เป็นไรก็ ตำแหน่ง เอ ซี คืออุปกรณ์นะบางบางยี่ห้อนะอุปกรณ์คืออะไรไหม
ค่ะ
อย่างรถครูจะมีกล้องหน้ารถถ้าเป็น เอ ซี ซี นะแบตเตอรี่จ่ายอุปกรณ์ไฟฟ้าเพิ่มมาอีกบางส่วนก็คือกล้องหน้ารถติด
อืม
จอที่ ตรงแผงหน้ารถเนี่ยอาจจะเป็นจอ ดี วี ดี อะไรก็แล้วแต่นะครับก็ติดด้วย
ค่ะ ก็จะติดด้วย
ใช่กระจก เอาขึ้นลงไม่ได้ แต่ถ้าเราผลักไปตำแหน่ง on อ่ะ ผลักไปคลิกหนึ่งอ่ะคลิกไปตำแหน่ง
เบา
on อ่ะเห็นไหมเนี่ยไฟหน้าปัดติดแล้ว
ๆอา
หนูจะเห็นไหมไฟหน้าปัดติดมาแล้วเห็นไหม
ค่ะ
อ่าเนี่ยถ้าเราจะนำกระจกขึ้น ลงได้แล้ว
อ๋อ ค่ะ
แอร์นะครับ
อ๋อ เปิดได้เลยเหรอคะอ๋อ
อ่าเปิดได้แล้วนะนี่คือตำแหน่ง on
ค่ะ
แต่ครูจะบอกว่า แอร์เนี่ยอย่าไปเปิดถ้าเราไม่ได้สตาร์ทรถ
ค่ะ
เพราะแอร์เนี่ยเป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าที่กินไฟมากที่สุด ถ้าเราไม่ได้สตาร์ทรถนะ เราไปเปิดแอร์นะ ไม่ไม่น่าจะเกินครึ่งชั่วโมงแบตหมดเลย
อ๋อค่ะ
เพราะว่าถ้าเราไม่ได้สตาร์ทรถนะครับ ระบบไฟฟ้าอะไรเนี่ยที่เราใช้หมดเลยเนี่ยมาจากแบตเตอรี่โดยตรง
ค่ะ
แต่ถ้าเราสตาร์ทรถแล้ว ไฟไม่ได้มาจากแบตเตอรี่แล้ว ไฟจะมาจากไดชาร์จไดชาร์จจะเป็นตัวจ่ายไฟฟ้าแทนแบตเตอรี่นะครับ โอเค นี่คือตำแหน่งอะไรเอ่ย
ตำแหน่ง on
ถูกต้อง รถบางรุ่นนะครับ ถ้าเราจะสตาร์ทรถนะ ได้เราจะต้องเหยียบคลัตช์ก่อน
อื
แต่เมื่อกี้นี้หนูเผลอไปสตาร์ทรถ
ม
นั่นแสดงว่าเราไม่ได้เหยียบคลัตช์ใช่ปะ
ไม่ได้เหยียบ
สตาร์ทได้ใช่ไหม
ได้ค่ะ
แสดงว่า Isuzu รุ่นใหม่
ไม่ต้องเหยียบค่ะ
เราไม่ต้องเหยียบคลัตช์ถูกต้อง ก็สตาร์ทรถได้เลย แต่ต้องเป็นเกียร์อะไรก่อน
เกียร์ว่างค่ะ
ถูกต้องนะครับ โอเคนะ คลัตช์เราไม่ต้องเหยียบนะอ่ามือจับที่กุญแจรถ เราจะสตาร์ทรถนะ ก็จะบิดกุญแจไป พอบิดปุ๊บหนึ่งสองโดยประมาณสองวิ รถใหม่ๆสองถึงสามวิติดแน่นอน พอบิดปุ๊บหนึ่งสองปุ๊บปล่อยเลย อ่าลองดู พอติดแล้วนะครับ นี่คือการสตาร์ทรถนะครับ ก็ยังไงก็เพื่อนๆเห็นคลิปนี้นะครับ ลองไปฝึกเข้าเกียร์ดูนะครับ ฝึกสตาร์ทรถนะครับ ก่อนสตาร์ทรถต้องเช็คไปเกียร์ว่างก่อนนะ ก็บางรุ่นต้องเหยียบคลัตช์ด้วยนะครับ ถึงสตาร์ทติดนะ โอเคนะครับ ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคน